นี่เนาะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่จุดที่เป็นตรงกันข้ามกับอ่าจุดที่เราขายเครื่องก็คือจุดนี้เนาะ
จุดที่เตอร์กับพี่วันไปขายน้ำ
เบิ่งเด้อบ่อนขายเครื่องมาอยู่บริเวณบริเวณบริเวณนี้ทุกคน
เออ
ทุกคนมาเบิ่งอูกำลังสิซื้อกระเป๋าข้ามไปไทยปาดที่ตัวสีสันเต็มใส <laughs> เบิ่งเครื่องเพิ่นออกมาเพิ่นสิเอาไปซักที่บ้านในวันทุกคนแล้วเพิ่นก็ซื้อกระเป๋าอันนี้ไปใส่
พนักงานงงแกนเรา
ตอนนี้เรามาอยู่น้ำไม้เพิ่นเนาะไอ้เพิ่นมาจากพะเยาเนาะแหม
เจอเอฟมาเจออ่าอายเพิ่นอาจารย์
มาเจออยู่อยู่ในรถอยู่ในรถข้ามด่าน <laughs> ขึ้นจากการแต่งตัวล้วนๆ
แม่อยู่ในโรงคามดาน แล้วเพิ่นถามว่าอันเป็นแรงงานหรือเปล่าครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้แม่นแรงงานเต็มเลยเนาะที่มาเฮ็ดเวียกอะนะประมาณสองร้อยกว่าชีวิตเพิ่นบอกเบิ่งนะ
บ่แท้เด้ แม่น <laughs> สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเนาะสบายดีเบิดทุกคนเนาะมื้อนี้โตยแล้วก็อูสิพากันข้ามไปหนองคายทุกคนมีหลายๆท่านบอกว่ามาไทยเป็นหยังคือบ่ชวนอูแน่ตลอดคำนี้สิเห็นตลอดประจำเลยเนาะ
สบายดี แม่น พอมอดมอดมอดลงไป
มื้อนี้ก็เลยว่าพากันมาน้ำอูทุกคนสิข้ามไปไทยเนาะอูก็ไปอูก็มีเวียกอยู่ไทยหน่อยนึงเนาะแล้วก็
แม่น แม่น คืออันอู้ฮั่นพาพ่อกับแม่ไปเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วก็อ่านพาพ่อกับแม่ไปเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วทีนี้อันพาพ่อกับแม่ไปลิ้นวังเวียงมาละพอดีอันอีกสองสามมื้อน่ะเอ้ยวันสิข้ามมาลาวเพื่อไปเที่ยวหั้นนะแล้วอ่าน้องอู้กะตอนที่อยู่บ้านพี่วันพี่วันก็
ยังไง
take care ดีดีหั้นนะแบบเอ้ยวันมาลาวน้องอู้ก็เลยอยาก take care เพิ่นอยากอ่าพาเพิ่นไปเที่ยวเนาะแล้วก็เลยบ่ได้กลับบ้านก็เลยขอบแม่ว่าสิอยู่เวียงพี่อ่ะท่าเอ้ยวันเพราะคันสิกลับไปกลับมาก็บ่คุ้มหั้นน่ะน้องอู้สิเมื่อยแล้วทีนี้แล้วก็น้องอู้หั้นมีเวียกอยู่ฝั่งไทยหน่อยหนึงเนาะสิอั่นมีเวียกฝั่งไทยหน่อยหนึงแล้วก็เลยสิไปฝั่งไทยกับโต่ยประมาณมื้อหนึงอะมื้อหนึงเนี่ยเนาะ
แม่น ประมาณสองมื้อติบ่
สองมื้อ
เพราะว่าตอนกลับนี่พวกเราอาจจะกลับพร้อมเขาไอ้วันเลยแล้วก็เป็นการบอกทางไปเฮือนโตยเลยหั้นน่ะ
แม่น
เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะทุกคนเนาะอันนี้เป็นอยากว่าคลิปปัจจุบันแล้วเนาะ
แม่น แม่น
วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์วันอาทิตย์แล้วแม่นเขาไอ้วันเขาเจ้ากลับมาข้ามฝั่งลาวนำกันเนาะพวกเราก็สิข้ามมาพร้อมกันเลยอย่างประมาณนี้เนาะ
แม่น
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านบ้านอูเนาะทุกคนเนาะบ้านท่าม่วง
บ่แม่น
<laughs> บ้านนาม่วงเจ้านะอันนี้ท่าม่วงเออพ้นม่วงสาย
เสียงง่วง เราจะไปซื้ออ่ะ
ตอนนี้เราสิไปซื้อของต้อนให้เอวันทุกคนก็คือนี่แหละมาแถวท่าเรือมีอย่างเดียวก็คือ
ขอบคุณเจ้าสิ
ข้าวปุ้นแจ่วขิงทุกคน
อุ้ยคืองามนะคะมา
ชื่อว่า
ก่อนมาก่อนมีเครื่องนุ่งไปซื้อกระเป๋าซื้อเครื่องก่อน
<laughs> ก็มีหลายๆท่านทุกคนบอกว่าคิดฮอดการเดินทางตัวกับอูเด้ประมาณนี้เนาะกะ
บ่บ่อู้บ่คิดฮอด
อ้าวคิดฮอดได้ไหม
บ่
<laughs> ท่านท่านไผอยากให้ตัวกับอูไปนำกันกดหนึ่งเด้อทุกคนเด้ออยู่ในกล่องคอมเมนต์เด้อ <laughs>
ถ้าถ้าบ่อยากให้ไปนำกันกดตึกเด้อทุกคนเด้อ
ท่านบ่อยากให้ไปนำกันละกดหนึ่งอีก
กดตึกสองเด้อสิวะ
ท่านบ่อยากให้ไปนำกันละกดสองเด้อ ตอนนี้เราไปซื้อเครื่องต้อนก่อนเนาะทุกคนเนาะเครื่องต้อนให้ไอ้วันเนาะ
เคยเมื่อกี้ก็ได้ยินว่าจะซื้อเครื่องซ้อน
เครื่องต้อนเครื่องต้อน
เออเครื่องซ้อน
โอ้โหโอเคฮอดห้านของพวกเจ๊ขิงก่อนละจริงๆพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะ
เออ นี่ทุกคนน้องอู้ว่าน้องอู้มาขายในต้อยวัดอันที่เขาไปฮะนะ
แม่นก็บ่
เขามาขายน้ำมันแถวๆนี้แหละ
แม่นเขาขายน้ำบริเวณแถวนี้
เออ
เขาหมายได้บ่อู
ฮะ
อ้าสิไปเบิ่งร้านอาหารมื้อเขาเจ้ามักท้วงว่าอยู่ฝั่งนี้ก็เป็นร้านอาหารอีหยังหั้นน่ะ
เออเขาแล้วเขาก็ว่าแหละ
แล้วมันอยู่ตรงกันข้ามกับบ่อนเราขายเครื่องอีกเด้
เออ
อยู่แถวนั้นเลยใกล้ๆกันนึงเนาะ
แม่น
น่าจะอยู่บริเวณแถวนั้น
เนาะ
เพราะว่ามันมีแบบทางลงหน่อยนึงอะแล้วก็มีพวกเด้ๆแถวศาลานั้น
เออ เออ
นี่ๆๆเพราะว่าบ่อนน่ะเขาเจ้านวดนวดเด้บ่อนนั้นน่ะ
เออแม่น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 
นี่ๆศาลาตัวนี้นี่
แล้วเขาแล้วเขาย่างไปลิ้นวัดอยู่หั่น
แม่นอ่าบ่อนนั่นน่ะขายเครื่องมันอยู่บนแถวศาลานี่ล่ะ
เออ แม่นแม่นแม่นอู้เขามื้อนั้นเขาย่างไก่เตื้อมาตัวเนาะ
โอ้ไกลเติบอยู่ก็
โอ
ไกลอีหลี้
โอ้ยตัวเอา iPhone มาซูมแล้วมั้งนี่
แม่นว่ะเพิ่นได้ขนาดยังยำนี้เนี่ยเนาะห่านตัดไปตัดมาบ่ซุ่มดอกนี่เนาะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่จุดที่เป็นตรงกันข้ามกับอ่าจุดที่เราขายเครื่องก็คือจุดนี้เนาะ
<laughs> จุดที่เต้ยกับพี่วันไปขายน้ำ
เบิ่งเด้อบ่อนขายเครื่องมาอยู่บริเวณบริเวณบริเวณนี้ทุกคน
เออ
บริเวณนี้เนาะแล้วก็ตอนนั้นเราย่างไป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 จนไปสุดอยู่แถวพุ่นเนาะทุกคน
เออไปเดี๋ยวถ่าย
ก็คือบ่อนนั่นน่ะวัดอยู่พุ่นใกล้ๆทุกคนได้ตรงกันข้ามกันเลยเห็นบ่
แม่น
จื้อสิจื้ออันน่ะหลังคาสีฟ้าๆนี่ไว้บัดนี้นี่นะ
เออ
เพราะว่าเราอยู่ตรงกันข้ามกันอีหลีเนาะแล้วมันสิมีร้านอาหารอยู่ทางหน้าพุ่นว่าบ่ฮู้ว่าร้านอาหารหยังจับเบิ่งดู
ร้านอาหารอยู่นี่อันนี้มันอยู่ฝั่งลาวเด้อทุกคนเด้อทางพูดมันจะเป็นฝั่งไทยนี่
ถนนมันก็สิประมาณนี้แหละทุกคนอันนี้เราก็ขี่รถเนาะ
ถนนฝั่งนี้ก็สิประมาณนี้
มันสิสั้นๆก็ต้องขอโทษขออภัยหน่อยนึงเนาะทุกคน
แม่น
ตรงกันข้ามกัน
อู้กล้องตัวย่อยงามเว้ย
แม่นเหรอ
แม่น
ของเจ้าเป็นหยังซะ
ของค่อยบ่งามเว้ย
คือกันเราบ่รุ่นเดียวกัน
<laughs> เบิ่งดูร้านอาหารไปจ่ายอีกตัวร้านอาหารมันจะอยู่ติดกับอันโตนะพู
มีคนถามตลอดเลยว่ามีหยังน้อร้านอาหารหยังน้ออิหยังประมาณนี้น่ะก็เลย
เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะอยู่ฝั่งนี้ลาเนาะ
ตอบบ่ได้บ่เคยมาจักเทื่อส่วนหลายเฮือนตัวบ่ได้อยู่แถวนี้น่ะทุกคนแล้วก็ตัวก็บ่ค่อยได้มานับเทื่อได้เลยที่ว่าขี่รถมานี่น่ะบ่ฮอดสิบเทื่อ
แม่น แม่น
เพราะว่าบ้านบ่ได้อยู่แถวนี้ก๋วยเตี๋ยว
มีหลายคนว่าเสียงเฮาถ่าย
อู้อันนี้บ่โอ้เบิ่งๆเขาเจ้าเขียนอู้ปิ้งหูหมูท่าเสด็จ
ท่า ปิ้งหูหมูท่าเสด็จ
ท่าเสด็จมันอยู่ฝั่งนั้นคือ
แม่น
โอ้เขาเจ้าเอาว่าชื่อของลาวอีก <laughs> ปิ้งหูหมูท่าเสด็จ
หรือว่าเป็นสาขามาแต่พูดนะ
ฮะ
เป็นสาขามาแต่พูดนะ
โอ้คือกันน่าจะแบบว่าท่าเสด็จกลุ่มกันข้ามฝั่งไทยนี่เนาะมาทางนี้ก็เลยแบบอาจจะเป็นของร้านท่าเสด็จอย่างประมาณนี้เนาะแต่ว่าอยู่นี่ขึ้นกับอันน่ะท่าเรือบ่
เออ อืม แม่น
แถวนี้เขาเอิ้นว่าเขตท่าเรือนะทุกคนเนาะนี่เป็นท่าเรือ
ท่าเดือเลย เต็มอิ่มท่าเดือจิบ่บุฟเฟ่ซีนดาดซาลาเบียแคมคอแม่น
หยุดก่อนก็ได้
นี่ทุกคนห้างที่เรามักกินประจำก็คือห้างข้าวปุ้นข้าวตู้เนาะแคมของเนาะ
ข้าวตู้
เจ้าขิงแคมของว้าวเข้ามาเข้ามาเพิ่นเปลี่ยนแล้วก็เพิ่นบ่เพิ่นไปเพิ่นไปปิ้งอยู่ในอันนี้ก็ได้
แม่นเขาบ่เขาบ่ให้เจ้าทาย
แม่นแล้วเพราะอยู่นี่มันคับแคบติบ่ใน
เดี๋ยว
โอ้โหเต็มเลย
ตั้งอยู่นี่ตัวเนาะเขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่หั่นตัว
บ่บ่
นี่เนาะก็คือข้าวปุ้นของเราอันนี้อันนี้คันเทียบเป็นเงินบาทก็สิประมาณชุดละแปดสิบบาท
แม่น
แปดสิบบาทเด้อทุกคนนี่
มีผัก มีน้ำปลาแดกมีมะเขือเทศ
มีผักแมนมีครบเซตแต่ว่าอันนี้เราซื้อเพิ่มมัน
น้ำปลา แม่นซื้อเพิ่มแล้วก็ไก่ไก่เราก็ซื้อเพิ่ม
ซื้อเพิ่มแล้วก็ ไก่นี่ตัวละเก้าสิบตัวละร้อยแปดสิบบาทเนาะ
แม่นแล้วก็อันนี้ก็เป็นผักลวก
แมนทั้งหมดก็สิประมาณประมาณสอง
แสนเท่าไหร่
แสนอ่าแสนสี่สิบแสนห้าสามร้อย
แสน ประมาณสามร้อย
สามร้อยบาทประมาณนั้นแต่ว่าบ่ฮอดดอกเดี๋ยวนี้ประมาณสองร้อยกว่าบาทแน่นึง
บ่ฮู้ว่าเอ้วันสิมักบ่เอ้วันเคยกินบ่
ฮะ เคยกินอยู่
เอ้วันน่ะมักบ่
บ่มัก
อย่าเดี๋ยวน้องอู้กินเอง
<laughs> ข่อยก็ข่อยก็บ่มักปานใดแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเอ้ยวันสิมักบ่เคยเห็นแล้วกินอยู่
บาง แต่ว่าอันสำหรับอันน้องอู้แล้วเป็นคนที่มักกินข้าวปุ้นเจ้าขิง
ข่อยธรรมดาข่อยข่อยมักกินไก่พุ่นน่ะ
แม่นบ่
<laughs>
เฮาน้องอู้กับตัวยังบ่ได้กินข้าวเช้าเดะสิไปกินพร้อมเอ้วันอยู่พุ่น
ข่อยกินข้าวเช้าแล้วข่อยบ่กินข้าวสวยเทื่อ
อ้าวข้อยทั้งข้าวเช้าข้าวสวยบ่ได้กินละ
โอ้โหยายกินนมไปก่อนซะนะเดี๋ยวเราถ่าไก่แล้วเราสิออกเดินทางไปขัวเลยเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
ทุกคนมาเบิ่งอูกำลังสิซื้อกระเป๋าข้ามไปไทยป้าดที่ตัวสีสันเต็มใส <laughs> เบิ่งเครื่องเพิ่นออกมาเพิ่นสิเอาไปซักอยู่บ้านในวันทุกคนแล้วเพิ่นก็ซื้อกระเป๋าอันนี้ไปใส่พอดีแล้วนะ
ก็ดีว่ะ
<laughs> สมมติว่าอูว่าเอากระเป๋าลายกระเป๋าลายตัวบุคิดว่าสิเอากระเป๋าลายตัวนี้อือหือสุดยอดเลยส่งสองห้าพันกีบส่งละห้าสิบบาทเอาเฮ็ดเอาลวดใส่เลยบ่
ไปเลยเนาะ
มีอันหิวได้บ่นี้เนาะ
อืม
มีซิปพร้อมได้หั่นน่ะ
แต่
<laughs> เอาใส่เป็นถุงเลยยัดใส่เป็นถุงเลยบ่คิดเลยว่าอู้สิเอากระเป๋า <laughs> คักกว่าที่หิวกระเป๋าอันนี้สุดยอด
อ้าว
เข้าบ่ได้เหรอ นี่คุณกำลังจะไปต่างประเทศเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ
ทำไมคุณแต่งตัวคือกับ จะไปล้องชานเลยครับ
ไปล้องชานฉันยังแต่งตัวดีกว่านี้นะ
นี่เป็นการแต่งตัวการใส่กระเป๋าไปต่างประเทศเหรอครับ
บ่มีถุงทุกคน
มันคือแบบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ บ่แม่นว่าน้องอูตั้งใจอยากเฮ็ดแบบนี้เลยน้องอูบ่มีถุงสู้เครื่อง กระเป๋าที่น้องอูเอามาได้ล้องชานมันใหญ่เกินนะทุกคน
เฮ้ยไงใส่สมันซื่อๆตัวก็เอากระเป๋าซ้ำนี่ทุกคนเป็นกระเป๋าคอมซื่อเนาะที่จริงก็เสื้อผ้ามีแต่โตสองโตอย่างประมาณนี้เพราะว่าเขาตั้งใจไปมือหนึ่งสองมืออยู่แล้วเนาะทุกคน
อืม
เอาทุกคนเดี๋ยวเขาสิข้ามไปด่านก่อนนี่ตอนนี้เราอยู่หน้าด่านอยู่
ทำด่านกำลังหอดด่านด่าน
แล้วกลับไปซื้อเครื่องเอวันหน่อยหนึงก่อน อันนี้เครื่องต้อนหน่อยหนึงเนาะแล้วก็สิมีเครื่องที่ต้องซื้ออีก
พนักงานออกแกนเรา
ตอนนี้เรามาอยู่น้ำไม้เพิ่นเนาะ
มาโย
ไม้เพิ่นมาจากพะเยาเนาะแหม
เจอเอฟมาเจออ่าอายเพิ่นอาจารย์
มาเจออยู่อยู่ในรถอยู่ในรถข้ามด่าน
แม่นอยู่ในโลกข่าวดาน เพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมาสัมมนา
เพิ่น อ๋อมาสัมมนาเนาะ
แม่น
กำลังกำลังที่ข้ามไปพุ่นคืนบ่
แม่น
สัมมนากับ
อืม
สัมมนาที่ขอนแก่น
โดยอยู่ขอนแก่น
โอเคโอเค
ขอนแก่นแล้วก็มามามาแอลเนาะ
มาแอลมาลิ้นมาลิ้น
อ๋อมาแอลมาแอล
มาเล่นมาเล่นเวียงจันทน์เวียงจันทน์แล้วก็กลับไปเนาะ
เวียงจันทน์ ได้ได้ไปลิ้นใส่เดี๋ยวเราอยู่เวียงจันทน์
โอเค
โอ้เมื่อกี้เพิ่งพาไปประตูไซ
อ๋อ
ไปพระธาตุหลวงเนาะวัดศรีสะเกษเนาะ
อ๋อวัดศรีสะเกษวัดศรีเมือง
อ่า วัดศรีเมือง
โอ้วัดศรีเมืองศักดิ์สิทธิ์วัดศรีเมืองนะ
ต้องมาทางนี้ก็ต้องได้ไปทางนั้นแหละเนาะ
ใช่ใช่
มาแล้วมาเอ่อ
ครบเซตละ
add เฟซน้องอูไว้นะคะได้มานะคะต้องมาเวียงจันทน์แล้วน้องอูอยู่เวียงจันทน์แล้วเดี๋ยวพาไปกินอาหารแซ่บๆในเวียงจันทน์
ได้ได้ได้เมื่อกี้ไปกิน
เฟอแซ่บ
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 เปิดแซ่บมา
เฟอแซ่บอ่ะร้านเฟอแซ่บ
อ๋อ
อ๋อ
เวียงจันทน์
อ๋อโดย
เพิ่นมาน้ำเอื้อยเพิ่นเนาะนี่
มาน้ำแฟนเพื่อน
มาน้ำแฟนเพิ่น
แม่
กำลังที่ข้ามไปแล้วเนาะ
บังเอิญอีหลีเนาะ
ดีใจที่ได้เจอนำ
เดินเจอกันพอดีเลยอ่ะ
บังเอิญ
บังเอิญดีใจแล้วได้ที่ได้มาเจอกันเนาะ
บางเทื่อมันก็บ่เป็นเรื่องบังเอิญเด้บางเทื่อแบบ
แมนแมนแมน
เออถ้านั่งหันหน้าไปทางโน้นมันเห็นละนั่งทางนี้แล้วก็หันมาหันทางตัวเลยอ่ะ
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเราสิพากันไปเซ็นเอกสารก่อนเด้อ
หันไปดูดูอีกทีอ๋อ โอ้
ฮอดด่านละ
เป็นไงตัวตัวจริงอ้วนบ่
เกิดหยังขึ้นอูเมื่อกี้
ฮะ
เกิดหยังขึ้นเมื่อกี้
คือเมื่อกี้นี่น้องอู้เข้ามาแล้วเพิ่นถามน้องอู้ว่าอันมีเบอร์โทรศัพท์บ่น้องอู้ว่าน้องอู้บ่มีสิแหละแล้วอันน้องอู้จื้อเขียนบ่ได้น้องอู้น้องอู้ตอบว่าน้องอู้บ่มี
ขึ้นจากการแต่งตัวล้วนๆ
แล้วเพิ่นถามว่าอันเป็นแรงงานหรือเปล่าครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้แม่นแรงงานเต็มเลยเนาะที่มาเฮ็ดเวียกอะนะประมาณสองร้อยกว่าชีวิตพุ่นบ่มึงนะแล้วก็เลยเขาก็ถามว่าเป็นแรงงานบ่น้องอู้ว่าบ่แม่นน้องอู้บ่อันก็ตอบผมว่าไม่ใช่ค่ะหนูไม่ใช่แรงงานค่ะอ๋อครับจะไปที่ไหนครับก็บอกว่าไปหนองคายปะไปอันอำเภออันหนองอันอันหยังเกาะ
บ่แท้เด้ แมน น้อง น้องกอมเกาะ
หนองกรุงเกาะค่ะแต่เพิ่นว่าอ๋อครับครับขอบคุณครับเพิ่นก็ว่าสิ <laughs> ทุกคนเบิ่งน้องอู้เป็นคือแรงงานมองไหนวะ
ยังว่าอย่าเบิ่งบ่ได้ว่าคือแรงงาน
เนาะ คือมองไหนวะ
โอ
งงเลย
้ตำรวจเกือบบ่ให้ข้ามตาย
<laughs> การแต่งตัวล้วน
เบิ่งแต่ท่า สภาพเนาะไปทุกคนเดี๋ยวนี้เราได้บอกเพิ่นมารับเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่โอ้คือมาเฮือนของตัวเองบ่
<laughs> เที่ยว
ความว่ามาตลอด
เที่ยวป่านมาเฮือนอันนะอาทิตย์นี้ตัวมาสามเทื่อละ
ไม่หรอ
<laughs>
ไม่ได้มาเนาะ
แมน
ตะกี้เฮากับบ่ได้คิดสิอยากมาเลยติก้อนด้านบ่ทันมีอะไรก็บ่มาได้แท้เลยเด้
แมน เดี๋ยวนี้ก็ได้มาดูโพดเนาะ
บ่ตะกี้ ตะกี้เฮาคิดว่าการมาประเทศไทยเป็นอีหยังที่ยากสำหรับเฮาแฮงอะนะ
แมนบ่
เดี๋ยวพาสปอร์ตแม่จันกับพ่อจ้อยก็สิแล้วประมาณอ่าสิแล้วประมาณอัน
เออช่วงนั้นล่ะ
สิบห้า
เดือนหน้า
แม่นแล้วก็จังเสียนั้น
โอเคเราจึงอันนั้นเนาะ
โอเคจะค่อยสิมา
เดี๋ยวเราถ่ายวันมาครับก็เราก็ไปกินข้าวกันหิวข้าวแห้งตอนนี้
ถ้ากินข้าวแฮงไป
เอ้ยอยู่ไหนวะกล้องก็อยู่ไหนวะ
ตอนนี้เรามานั่งอยู่กับการ์เด้นทีแล
ไป้แล้ว
วเอ้ยวัน เย่ยัง
<laughs> คือเหงาเลยแหละ
ถ่ายตัวเองเหรอ
มันเหงามากมัน
เย่
เหงามาก
นี่เนาะทุกคนโอ้โหเบิ่งอันนี้เฮาอือเอาขอแถมอันนี้ให้
โอ้ แถมนี่ยังก็มาจากโตใกล้เลยเนาะ
เอาว่ะ
เออ
แม่นว่ะ
นั่นแล้ว
มึงรู้สึกนะป้าเขาแถมให้ก็ได้อือหืออือ
ขนาดนั้นเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอมันต้อง
น้องบา
ไม่ใช่หรอกว่าคุณหิวอะสิ
หิวอยู่น้องบาเดี๋ยวฉันไปเอาข้าวเหนียวก่อน
นายตัวข้าวปุ้น
เออมีนะมีนะเดี๋ยวเอ้ยเอาข้าวเหนียวมาให้พอดีเลย
อืมเบิ่งสี
นี่
เบิ่งสี
เอาทำไมเขาพูดเขาสีนี้เนาะ
เอาข้าวปุ้นบีบเอง
บีบสดใช่ไหม
บีบมือ
ดอกถ้ามันอยู่มือมันถ้ามันสีมันก็เป็นนั่นแหละแต่ว่าน่าจะ
ไม่คนไทยอาจจะฟอกสี
น่าจะห้านกับเจ้าอยู่ซื่อเรา
อันนี้มันสี original ป่ะสีจริงๆอ่ะ
บ่ บ่ฮู้คือกัน
คนไทยไปฟอกสีไงมันเลยขาวหรือเปล่า
น้องว่ามันมันขึ้นกับข้าวน้องว่า
อ้าวเหรออืม
นี่น้ำปลา
ก็เท่เหมือนกันเนาะ
แล้วคุณอ่านได้จะเป็นนัว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊กเออคราวที่แล้วก็ได้มาอย่างนี้แหละโคตรเยอะ
ไม่อยากเขาเฮอน้อยแทะเป็นนัวนี่
นิดน้อยเหรอ
ไม่แล้ว
บ่พอกินเนาะ
อ๋อ
พวกเขากินนะเป็นนัวเนาะ
อันนี้ใส่ได้ไหมฮะเราลองดูนะว่าใส่ไอ้
น่าจะได้อยู่
ครกได้ไหม
หิวข้าวแห้งทุกคนเนี่ย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่ไปเอานั่นมาให้ตัวจะเอาอะไรนะข้าวปุ้นเนาะเอ้ยข้าว
ค่ะ
เอ้ยข้าวเหนียว
เหนียวเนาะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกับอะไรฮะ
เอาไว้ข้าวเหนียวพอแล้วแล้วกินทำนี้เต็มมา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 
ว้า
เขาเรียกไปแล้ว
เบิ่งเบิ่งอีนี่ทุกคนเบิ่งอีนี่น้อยนี่
แซ่บโลด
ป้าติโดไปเฮ็ดหยังมา
ฮะ
หืม
กินข้าวบนตอนโตโตมา
หืมหืม หืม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 โอเคเนาะบัดนี้เราก็สิมาได้จัดถ้วยแล้วอู้กินยังไงอู้
ไม่ป่ะ เอาบ่วง ข้าวปากยำบ่แม่น
มาลองมึงดูขอปากยำมัน
ยำยำแล้วก็ขึ้น
อีสันก็หิวแฮง
ยำแล้วก็กลืนปรุงก่อน
อันนี้เป็นน้ำปลาแดกที่ห้านเขาเจ้าให้เนาะทุกคนเนาะ
แม่
น้ำปลาแดกสุดปุกของเขาเจ้าอีสานเอามานี่ก่อนหิวข้าวแห้ง
หลายว่าตัวน้ำ
หลายอยู่ น้ำเขาเจ้ากับน้ำลวกผักอีหลีเนาะอูเนาะ
นั่นแล้ว
แท้น้ำลวกผักอีหลีรส
เราก็อีหลี
ก็หามหลอกปากกันยังบ่ได้หรอกครับ
ลวกผักกับลวกกันข้าวปุ้น
เออ
แต่ว่าที่เด็ดมันต้องอยู่น้ำแจ่วขิงนี่
เจียวขิง
แม่นคันปรุงปรุงดีๆก็แซ่บไปอีกแบบนะ
แต่เอโรกับโบค่อยปันใด
ให้ค่อยเนี่ย
อ่ะ
เอาพอดีพองามเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าได้ ที่เบิดเราเด่น แต่จะปลาแดกนี่
อืม ไปได้สิหมดย่างเลย
น้ำปลาได้ไหมน้ำปลากับอันนา แป้งนัวเด้บริแกะซ้ำ
อะไร
<laughs> อืมเค็มปีเลย
มันต้องตัดน้ำตาลอีก
ตาลแป้งนัว
โตก็เอา
ไก่
เอาอีกถ้วยหนึงผสมที่ตัว มันมันมันลงหลายไงเอาอีกถ้วยเป้าน่ะถ้วยน้ำเปล่าน่ะไปผสมของโต
ฮะ อ๋อ
ว่าเป็นงัวยุลาวเป็นอันนี้ก็
มีใหญ่บ่
อ่าเม็ดใหญ่เลยแก
อืมมีใหญ่อีหลี
ไปโรดมักแน่นี่เม็ดใหญ่นี่
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
ไปหลายแซ่บหลายแม่นบ่
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ใส่น้ำตาลให้แน่
แม่นบ่แม่นบ่ แม่นบ่อืม
พี่จีคอยมักน้ำปลาแล้วก็ปลาแดกเลย
ปลามันของมันของมันของ
พอแล้ว โอ้ตายปลาแดกเม็ดเสื้อ อือหือทุกคนมาดิ
อืม อ่า
อื ม
ได้ป่ะ
อืมบ่แซ่บเลย แซ่บแล้ว
อืม
อันนี้มันสิเผ็ดขิงกับเผ็ดอันน่ะแจ่วเนาะทุกคนเนาะ ใส่อีกอู้
ขอบคุณลงมาเนี่ย
ลงเลยว่ะ
อืม
โคเล่โคเล่
ปุ่นลงบ่ท่าไปแล้วว่ะ
ไม่แล้ว
ดิฉันกลัวคุณประกันไม่อิ่ม
ไม่เอา
ตอนแรกหยิบกระติกน้อยมากลัวคุณประกันไม่อิ่มเลยกลับไปหยิบกระติกใหญ่มาด้วย
บาททีโต
อ่าโห
ที่จริงอันน้อยก็พอแล้ว ต้องมากินกับอันนี้ในเดียวนึง กินอันนี้อีกเด้เดี๋ยววันมากินบ่
อืม
ต้องกินไอ้วัน
ชิมตัว
แมนแล้ว
อ่ะเดี๋ยวคุณประกันไม่อิ่มนี่
ต้องใส่อันนี้นำ
เอาเหรอมาแกะให้
อื
อันนี้
แต่ก็
มเจียว
คืออะไร
เจียวขิงเด้
ขิง
เอารอบที่แล้วมันมีอย่างนี้ไหมฮึ
อ้าว
มี
เอาเหรอ
นี่เป็นตะกิน
บ่มีเจียวข้าวปุ้นเจียวขิง
บูมีบูเป็นตะกินนะ
บ่มีเจียวขิงจังไหน
มันก็ยืนไปตะกินจบ
นี่ทุกคนมืออันนี้อือหือ
กินกับไก่
โอ้
เฮ้ยเพื่อน
มันแซ่บบนไก่นี่แหละเอาอือมาให้
สั้นเบิดบ่
อืม
สั่น
งามไหม
ว่า
บ่คัก
อย่างแม้คืออะไร
นั่งไหม
โอ้นั่น
นั่งแบบโอ้เห็นกล่องเลย
อืม มาทาง
ทำไมน้ำซุปหมดแล้วเหรออ๋อ
โต๊ะกระดึงกันไปที่
อ๋อ
เดี๋ยว
โอ
แซ่บแล้วอูบ่ได้กินฮอดข้าวเช้าพุ่น
โอ้เหรอ
โต๊ะกระดึงก็อีกเข้าไปอีกตัวก็ใส่
เอออ๋อยับมา
ยังหน่อยน้องก็ ยังหน่อยน้องก็ได้กินข้าวนะข้าวเช้าแล้ว
น้ำปลาน้ำเปลือมีใครใส่ไหมโอ้มีปลาร้าให้ด้วยเหรอใส่ด้วยเหรอ
เด้น้ำปลา
ใช่น้ำปลากับ
อ๋อ
โบมากปลาแดกก็ใส่
อืม
อ๋อ
น้ำปลา
มันแปลงนัวใส่แปลงนัว
อืม
ชอบแต่ว่าอันนี้ล่ะเขาให้แป้งนัวแบบสุดๆจริงๆอ่ะเขาไม่หวงเลยอะ
บ่ห่วง
ซองห้าบาทน่าจะได้อะเฉพาะแป้งนัวที่เขาให้มานี่เนาะ
เวียด
ฮะ
ต้องเวียดมั้ย เม็ดใหญ่
เหรอ
เม็ดใหญ่เลย
อ๋อ
เม็ดใหญ่
อยู่ลาวเขากินแบบนี้เลย
โอ้เหรอ
ไม่ได้
เราก็ไม่เคย
ไม่ได้ขาไปไข่หรอ
เราก็ไม่ได้สักเคยสังเกตเนาะว่ามันเม็ดใหญ่
ใส่มิดหน่อย
อืม
ฮะ
ใส่มิดหน่อย
อ๋อ
อาจจะ
เอาเลยวันเหนื่อย
ชิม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 คุณวิทูลไม่กินเหรอ
ผมอิ่มจะรออยู่ข้อแล้วกัน
เดี๋ยวจะอ้วนไม่เท่าโตยเพราะที่บอกว่าพีเหมือนกันแล้วเราสองคนเนี่ย
<laughs> เออน้องรุดลงหน่อยนึงเลย
ไม่เท่าแดง
ไหนนึงเลยวะ
มีแต่ผมกินแต่เสียแล้วก็จะที่กันแล้ว
สองที่
<laughs> เลี้ยงคุ้นขายแล้ว
ขุนไม่ขาย
เออคุณไปขายแล้ว
เขาลงเฉียดแล้ว
อือหือ
อ่าต้องดูอาจารย์ก่อนเขาใส่อันนี้แล้วก็ใส่พวกนี้ใช่ไหม
การมาห้องนี่เป็นห้องที่สามของอาทิตย์ป่ะ
ไปบ้านยายเครื่องมันอยู่พี่เลย
<laughs> มาเวียอู้สุดนี่
ถ้าได้เอาหมาไปส่งยังมาสามหลอดแล้ว
<laughs>
ก็ไม่เอาไปส่งสักทีแหละโตยก็เลยต้องมาคุมเอานี่แหละ
สาเก
เดี๋ยวมาแรงสิอาบน้ำให้มัน
เออ
สาเกว่าให้เวลาค่อยทำใจก่อน
โอ้ย ทำใจทำใจเรื่องดีใจดิ
เอ้ยเขาดูแค่คอกไก่ก็รู้แล้วนะว่าคอกหมาจะขนาดไหนเอาอะไรเยอะเออโถ
<laughs>
ไว้คอกหมากับปล่อยในสวนแหละหัวลูกไม่ชิดปานนั้น
เอ้ย
ย่านแมนอยู่
ว่ามีหมองออกเลย
ย่านปล่อยในสวนอยู่
มันกินไก่เหรียญอยู่
บอกแล้วปล่อยอยู่ไก่อยู่ในคอกบ่ได้ปล่อยออกมานอกดิ
ขอไก่พ่อมาสุดยอดเนาะ
อุ้ยจ้า
สุดยอดนะ
หืม
เห็นคลิปมือเสานี่
เป็นไงอ่ะ
อ่า
หืม
ขอไก่พ่อว่าสุดยอดหลาย
<laughs>
คอไก่ บ้านอันเฮ็ดเฮือนอยู่ฮันเอาไม้มันอยู่มาย่าเด้
หมายถึงมาเนี้ย
คอไก่ว่าซาน เน้นคุณภาพ
โอ้เบิ่งเด้อ
แล้วพ่อแม่อยากเลี้ยงไก่เป็นหาร่อยหมดเนาะ
หันละบ่ สั่งมาแล้วเด้
ซี
สั่งแล้วเหรอ
สั่งแล้ว
โอเค
ซี อี โอ ตัวย่อยเลย
ฮะ
มีใกล้เป็นนันธุรกิจใน ซี อี โอ ตัวย่อย <laughs> ผู้บริหารสูงสุด
ซีอีโอ
ซี อี โอ
บริหารเดี๋ยวข่อยบ่ได้ลงทุนนำเขามีแต่พ่อกับมีแต่พ่อกับแม่ลงทุนกันสองคน
อันนี้ก็ใจดี
ยากแล้ว จึงเดี๋ยวจะมาเป็นอัน
เปิดเช่าพื้นที่เลยตัว
เออเจ้าของส่วน
เขาว่าเขาบ่ให้เขาว่าเขาบ่เซาเขาว่า เขาสิใช้อย่างเดียวเลย
เขาต้องเก็บค่าดูแลกับคุณด้วยเขาดูแลให้คุณอ่ะ ดูแลของให้นะพ่อดูแลของให้นะ
ดูแลเลย ดูแลนี่ข่อยจ้างข่อยจ้างมัน พอตู้ฝันเบิ่งให้ละ
ว่ามันยาวสิบกว่าเบียดหัวขอบไก่
โอ้ใหญ่โตมโหฬาร
แม่นแท้สิบกว่าเมตร
เออ
บ้านอ่ะหลังหลังบ้านอ่ะไซส์ไหน
บ้านนี่
สี่คูณสี่ห้าคูณห้า
บ้าน ห้า ห้าคูณห้า
น่ะ
สามส่วนนะ แบ่งเป็นสามนะ
ข้อห้าคูณห้า
ใหญ่ใหญ่กว่าบ้านสามเท่าอ่ะ
แบบว่าอัน
ว่ามันยาวกว่าตัว
ฮะ
ว่ามันยาวกว่าถูก
แม่น ยาวกว่า
ยาวกว่านี้อีกมั้
โอ้ยคันว่าเว้าละล่ากับผู้ที่เห็นภาพต้องไปเบิ่งตัวจริง
เออ
อ่า
เห็นแล้วกูทำไปเห็นล่ะเอาให้เงินวันเบิ่งอยู่
อ๋อบ่เห็นภาพแท้
อ้าวเดี๋ยวนะ
เป็นยังไงวัน
ก็ยึด
คอไก่น้อง
แล้วก็หาก่อนไปยึด
ประมาณนั้น
เออที่เดี๋ยวผมเป็นสี่
อลังการหมดแล้วข้อไก่ไอ้โรดนี่อายเลยนะ
อืม
ข้อไก่ไอ้โรดเล็กกว่าเลย
พอเฮ็ดมาตรฐานได้เฮ็ดที่หลัง
เออ
มีแต่พอเฮ็ด
พอที่จังดีเลย ดีละ มันจังแก้ปัญหาจากปวกได้ของอ้ายเนี่ยบ่ปวกกินเบิดล่ะเนี่ยที่ดื้อบ่ได้มันหู
ใช่ใช่
อาตะไก
เสาปูนอ่ะเสาปูนอ่ะถูกต้องเพียงแต่ว่ามันไปเปรียบเทียบกับบ้าน
เอาเป็นบ้าน
กะซ้ำมาบ้านเหรอทำวิธีกระต๊อบว่าซะ ต๊อบไปต๊อบมากลายเป็นบ้านแล้วซิ
ความ
เพราะพ่อไม่กลับบ้านเลยพ่อนอนอยู่นั่น
ความหมายว่าอันเฮาทุกข์ได้แต่ไก่อย่าทุกข์ ซีโอตัวย่อย
ไม่พ่อบอกว่ามันจะได้จบทีเดียวไอ้ตูบนี่สร้างไว้ชั่วคราวไงกะรื้ออยู่เดี๋ยวจะสร้างหลังใหญ่อยู่
นั่นแล้ว
เลยสร้างแบบก้องแก๊งไว้ก่อน
ดีเด้ ดีเรือได้นอนละมดปวกจนยัดใส่แล้ววะ
เฮ้ยเขาโรยเกลืออยู่
ยังยังบ่ขึ้นเลยไอ้รถ เอาเกลือห้อยแล้วบ่ขึ้นเลย ตุบ
นอนยังไงวะตัว
หึ
นอ ส่วนเจ้า
บ่แม่นยามติ
เนาะสวนเจ้านู่นนอนสวนที่หลายไม่ได้ไปเก็บนี่สวนนี้
มีเหลือซะบ่
บ่เหลือแล้ว
นะ
บ่เหลือละติ
สวนเราเหรอ
แม่น
บ่มีโอ้ย
มันไม่มีฝนไง
มันมีรถนะฝนแห้งไว้อยู่บัด
คันฮด
เมื่อคืนอ่ะวันสองวันเมื่อกี้เนี้ย
บ่
เข้าไปในมันในเมืองแห้งวันอยู่ดีว่ามีฝนเลย
อยู่เฮือกับตกไปหมดหมดหน่อยหนึง
คือกัน อาจารย์นุกูลมาว่าฝนในบ้านว่าแห้งกันนะ
มา
เอ้า เขามาข้างนอกว่ามีฝนเลย
เป็นไงบ้างใช่บ่
ก็ก็ขนมจีนอะ
ก็ก็ได้อยู่ไอ้วันนี้
ก็เสียบทุกอย่าง
ไม่มันก็แปลกๆหน่อยนึงอ่ะ
แปลกได้สุดก่อนก็ซื้อมาให้กินอยู่
ก็กินนะดิเกี่ยวก่อนนี่
มัน
ไอ้วันมันเสื้อเป็นนัวว่ะ
มันไม่ได้แปลกมันไม่เหมือนเมื่อกี้เนี้ย
กระหน่ำลวกน้ำไปขอบคุณ
ห้างเก่า
ไม่ค่ะเราว่าคราวที่แล้วเราไม่ได้ใส่อันนี้
ใส่มันใส่ที่เป็นตะเกียบ
เราไม่รู้ดิ เอ้ย คุณคุณมายุ่งอะไรตรงนี้
ฉันหิว
เอาแล้วเคยมากเลยบ่
ลองกินแล้วก่อนเนาะ
มันนี่ยัง
อันนี้คืออะไร
ซาด
มักซาด
ถึงส้ม
เครื่อง
หัวใจ
เอามันก็คือแบบไหนวะ
แมนหัวใจ
อืม
หัวใจไก่
อ่าบ้านไอ้
โอ้เออว่าไม่ใหญ่แบบนี้
ไม่มา
อ๋อไอ้รถกับฮู้จักมักซ่านเหรอ
งูแท้
เอิ้นมักซ่านคือกันซะบ่
มักซัน
ซ่าน
ซ่าน
ซาน
อยู่ลาวซ่าน เดี๋ยว มาจากฝั่งไทยแล้วแบบผิดเพี้ยนเหรอซ่านเดี๋ยว
มักซ่าน
บักสานแต่ว่าหน่วย ค่ายครึ่งกันคือสิบ่แม่นพันธุ์เดียวกัน
แต่ว่ากินกินเป็นเปลือกอันนี้เลยเด้
กินเป็นเปลือกเอาไปล้างเลยอะตำตำตำแจ่วมะเขือเกลือเป็นนัวกระเทียมแล้วมาจุ
ล่างแล้วก็ซอยไปตำกินกับแจ่วเลยเด้
คนละอันแต่ว่า
ลองเบิ่งเด้อ
คล้ายๆกันแต่ว่าอยู่อยู่ไทยน่ะงัวควายนี่มักแห้ง
แม่นแม่นงัวควายกิน
อืม
อ่ามันออกส้ม
แม่นแม่นออกส้ม
แม่น
ๆแต่ว่าพวกอยู่ไทยมันบ่เป็นหน่วยสิได้ล่ะ
มักซ่านอันนี้ฮะ ดีต่ออันท้องเวลาเขากินส้มเขาจะเจ็บท้องกันบอก เดี๋ยวนี้เขากินส้มเขาบ่เจ็บท้อง
บักซันของเฮามันบ่เป็นหน่วยสิ
อืม
ๆบ่เหลือ
ว่าเหลือ
อ่ะมันออกฟาดฟาดหน่อยหนึ่งเดียว
เอามาแต่ไสแต่บ้านบ่
อืม
กูซื้อมาจากวังเวียง
ไปวังเวียงซื้อแต่วังเวียงมา
ป้อ
เอามาให้ซอ
เอามาไทยต่อแบกมาพอ
เอาทุกคนเดี๋ยวตัวที่ขอกินข้าวก่อนเด้อ
ว่าหรือว่า
แล้วเดี๋ยวเขามาลองกิน
กินเหล้าอะไรก็กิน
หิวแห้ง
มักซ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ทันเขานี้เขา
ขนมจีน
แล้วยังค่อยสิมากินขนมซะเออขนมจะดิกินมักซ่าน
เดี๋ยวบ่ทันเขาเจ้า บัด บัดที่อูบ่จับกล้องให้เลยบัดที่เฮายืนกล้องให้เฮาละถ่าเฮาให้เฮาเบิ่งอยู่
มาที่ได้ให้
<laughs> ได้แล้ว กินก่อนกินก่อน
ไม่กินครบ สามคนแค่กรีดยาง
อ่าอิ่มแห้งตอนนี้ เข้ากับมืดกระติบหนึ่ง
นางดำลูกผีหมากเค็ง
<laughs> นี่เนาะทุกคนเนาะไก่ก็เหลือซ้ำนี่แหละเนาะ
โอ้มันหลายสีเลย
เป็นในอู้คือว่า
มะเข็ง
คอรสแครอทแท้
แซ่บ
นางดำ
คนละแค่
ไอ้วันก็กินหมดเยอะไอ้วัน
ก็ดีไงถ้วยหนู
แม่นซะบ่เอ้านำมาดิซะ
เรียบร้อย
บ่
จะเหลือไว้ทำไมล่ะ
หมดเหรอปาโถพี่ลึกหลาย
ขนาดพวกขนาดแปลกๆได้เนี่ย
ขนาดอาหารแปลกๆ
ข้าบุกแป้งที่สุดเลย
ขนาดว่ารสชาติแปลกๆได้เนี่ย
ขนาดรสชาติแปลกๆน้องยังเหลือน้ำบอกหลายๆน้องบ่มักมาได้อันนี้มักไก่หลายกว่า มันก็คือน้ำคนมักคนบ่มักแต่ว่าต้อมนี่มักแฮงอันนี้
เหรอ
มักแท้มักว่า
หอมหอมจริง
เฮาซื้อมาอันนี้มาต้อนเพิ่นป่านเฮาซื้อมากินเองเนาะ
เอาไม่เนาะเขาว่าเลย
ไอ้รถก็บ่กิน ไอ้วันกินหน่อยนึง
ซื้อเครื่องไปต้อนคนอื่นเน้นที่เอาของตัวเองมัก ต่างอึดเนาะ
แม่นว่า
ดีแล้ว เอาเข้าแต่เข้ามากับที่ที่สุด
เอาจริงๆนะเหมือนกับบ้านเอ้ยเหมือนกันในเวลาทำไหว้อะนะทำไหว้บรรพบุรุษอะครบรอบไหว้นะแม่
อ่า อืม
ทำแต่ของที่คนอยู่นะชอบกินเออเพราะเราไหว้เสร็จเราต้องกินเองไง
<laughs> แม่น
เราก็ต้องทำของที่เราชอบ
เอาหมูแม่นบ่หมูต้มบ่
เออ
แต่มันสีเหลือ
หัวหมูอันนี้
เหลือหลาย
ก็นี่แหล้วเนาะทุกคนเนาะเฮาก็มาแล้วก็มานั่งกินนิดนึงก็ได้เห็นบรรยากาศบรรยากาศเนาะได้เห็นบรรยากาศทางฝั่งไทยแล้วก็ แบบว่าบ่อนที่เฮาขายเครื่องไอ้วัน ไปจอดนั่งซุม
ตรงไหน
เบิ่งอยู่ฝั่งลาวเด้เบิ่งบอลเฮาขายเครื่องได้ขายน้ำมาเด้
ใคร
เกือบฮอตท่าเรือ
อ๋อตกลงเห็นแล้วใช่ไหม
ทาเสด็จเห็นแล้ว
อ๋อ
นั่นก็จะเลือดสภาพมันนิดนึงเลย ก่อนทาง
ก็ตรงร้านข้าวปุ้นแจ่วขิงนี่แหละเราว่าใช่ปะ
แมนแมน แมนแมน
แม่
เออ
แสดงว่ามองไฟอย่างแก่คือหลังท้ายนี่ว่าจะ
บ่ฮ้านเขา ฮ้านข้าวปุ้นเจ้าขิงน่าจะอยู่ตรงกันข้ามกับแถวอะนะแถววัดอันนั้น
บุแม่
วัด
วัดลำดวนที่เป็นพญานาคสองตัวอย่างนี้ใช่ปะ
บ่วัดอันน่ะกลางน้ำหั่นน่ะ
โอ้วัดพระธาตุ
อ๋อพระธาตุกลางนาโอ้
ตัวที่เป็นนะเป็นร้านอาหารโลด
น่าจะอยู่แถวนั้น
เป็นร้านอาหารกินดื่ม
อ๋อ
แมนแมนแมน
แต่ว่าอันเฮาอยู่ทางหน้าเฮาซิบ่เห็นเพราะมันเป็นทางอ้อมเข้าไปสินะ
ติดติดโค้งเลยนะ
แม่น
<laughs> แห้งกินก็แห้งยาวทุกคนเด้ยเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็พวกเราสิขอตัวลาทุกคนไปก่อนเด้อฝากทุกคนติดตามทั้งสามซองพวกเราเนาะ
ไอ้โลดจะไปวะ กาเด้นที่
การ์เด้นที่ แล้วก็ซองน้องอูลองซานแล้วก็อย่าลืมฝากทุกคนไปติดตามเพจตัวโยยสองล้อพาเลาะเนาะเป็นเพจที่หาก็สร้างใหม่
ก็สร้างไว้
เนาะ
กำลังจะพูด
กาคนติดตามหากว่าร้อยคน <laughs> ฝากทุกคนไปติดตามเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
ว่าของเพจหมื่นหนึ่ง ว่าเป็นยังต้อย
สวัสดี
อีกเก้าพันเก้าร้อย
แม่นยังเหลืออีก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนก็สิครบแล้วเนาะทุกคนเนาะ
การสีพานแล้ววะ
ตามตามกฎเนาะฝากทุกคนไปกดติดตามเด้อบ๊ายบาย
สาวมี เอฟ ซี ใหม่ด้วยฮะ
ฮะ
เอฟ ซี ตัวมันจะสะกด
แม่นบ่
สกลเหรอ
<laughs> มันไหวมาทางไหนบ่ฮู้จักเนาะ เดี๋ยวสิถามไปโลดไปก่อนเนาะ
เอากูจักไปแล้ว
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
เราถามหาโตไหมใช่ว่า เอฟ ซี โตก่อนถ้าว่าโตกลับ
มาเพิ่นมานี่วะ
ใช่เมื่อเช้านี่เนี่ย
อ๋อว่ะบ่ฮู้มันไผน้อเนาะ
รุ่นนั่นน่ะรุ่น เขียนน่ะ มางานเดียงหล่นนะ